แบบฝึกการยิงประตูด้วยปลายเท้าครับ การยิงประตูด้วยปลายเท้า จุดสัมผัสลูกบอล จะอยู่ที่กึ่งกลางของลูกฟุตบอลนะครับ ใช้ปลายเท้าสัมผัส หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่าหัวรองเท้านะครับผม หัวรองเท้าพุ่งไปทางทิศทางที่เราต้องการให้ลูกบอลไปนะครับ